ผมจะมารีวิวการ เตะปิดเปิดฝาท้ายครับของ Legender ตัวนี้ครับ 2.4 นะครับ ที่มีปัญหาเปิดมาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องมีรีโมทนะครับ อยู่ในมือนะครับ ครับ แล้วก็ กดปุ่มล็อกนะครับ ครับ แล้วก็ กด เซ็นเซอร์ฝาท้ายมันจะอยู่เนี่ยครับ อยู่ด้านหลังเนี่ยครับ ครับต้องมีกุญแจแล้วก็เอา เตะไปนะครับ มันมาเปิดครับ ได้แล้วครับ เปิด นะครับถ้ามันติดแล้วก็ออนเลยครับ เตะแช่ไว้นะครับสัก3 ถึง 4 นาทีนะครับแล้วมันก็จะเปิดฝาท้ายที่เนี่ยครับ แล้วก็การปิด ก็ถ้าจะเตะก็เตะไปเลยครับ นี่ครับ ต้องมีเสียงตีดนะครับ แต่จะปิดนะครับ มันยากครับ